ครับตรงนี้ก็เป็นอีกจุดจุดหนึ่งนะครับที่เขาบอกว่ามีไห นะฮะเดี๋ยวตามไปดูนะครับ ล่างเด้อนี่ไม่ใช่ใหญ่
อันนี้
เออ
ตัวอย่างมา
เออ
หลัง
ห้าสี่สอง
ไม่สี่สองน่ะชัดแจ๋วเลยแล้วก็ห้าสี่แปดน่ะ
เออ ก็ยังเหมือนเดิมเหมือนเดิม
นี่ยังกะลิ
มีห้ามีแปดมีสี่ เอออนุห้า
เออไม่เออนี่
แล้วนะฮะก็คือถูกแล้ว เก้าสี่แปดสี่นะนะโอ้นี่จะบ้าจะอัพเลยเนี่ย
น้องนี่มีที่ไหนเอากี่ห้าเคยเนี่ย
เออ
เออถึงจะให้เจ้าตึงจะให้เออเคย
มือเลย
ห้าแปดสี่หรือห้าสี่แปด
นั่น คุณยายมองมองจากด้านเลขอะไรยาย
สี่มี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 สี่แล้วมีสองด้วย
มีสี่มีสอง
เออแล้วไอ้ไอ้นั่นก็ห้าสี่แปด
ห้าสี่แปด
เออมีเห็นแค่นั้นแหละ
เห็นแค่นั้นยายมองมองด้วยสายตา
มองจากข้างล่างไปอ่ะ
มองจากข้างล่างยิ้มยายมองข้างบนลงมา
โอ้
สายตายาวกันหมด
ไม่ก็
เลขเลย
เห็นไหมยายมองดูดีๆ
ห้า
ที่ยังแอร์ลอยมือตั้งจ้อให้ยายตาเตะลอยตัวเองสานี่เนียงเอง
คุณมากๆเลย
หลีจะบ้าไหมเนี่ย
หนามาเยมือโทรศัพท์เขา
ตีโทรศัพท์อย่ามือมันเคยเนี่ย
บอก
แต่ต้องมืออันนี้ มือโตแต่มือโตมือโตยังกับแปดสี่ เนาะ
แปดสี่กับแปดสี่
ไปนอนฝัน
ไม่ต้องฝันแล้วเนาะ
ไม่ต้องฝันแล้วคุณยายบอกว่าเห็นมาแล้วแปดสี่ เนาะ นู่เออนู่นเลขสี่ อ่านู่นเลขสี่เออ เออ เอออันนี้เลขแปด ก็ตาดีใครได้ตาร้ายก็เสีย
เออเออเออใกล้ใกล้
เลข
นี่เลขสี่
เออ
เออนี่นี่เลขแปด
พอพูดถึงแปดสี่ผมขนลุกเลยฮะ
ลุกเลยนี่แปดสี่แปดสี่
แปดสี่นะครับคุณยายเน้นมาแล้วว่าแปดสี่
สี่เลย
เห็นไหมครับผมว่าแปดสี่
แปดสี่แหละเลขสี่มันหางมันน้อยๆอยู่
เออ
แปดสี่ก็แปดสี่
ขนลุกแล้ว
ไม่ฝันแล้ว
ตอนแรกว่าจะไปฝันเอาเย็นนี้นะฮะ
อ่าไม่ฝันแล้วนะ
ไม่ฝันแล้วได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
ยายได้อะไรยายดังๆหน่อยสิ
แปดสี่
เอาใหม่สิ
แปดสี่
โอ้โหขอบ
แปดบ่ ผมว่าเป็นเลขแปดนะ
ยายยายโนเคแป๊บเดียวเอง ทำไมตึงเห็นเลย
อ๋อก็
แปด
เลขแปดนะ
เก้าด้วย
นี่แปดเก้า
แปดเก้า
คุยจะมาคุยจะบ้าง
ตอนนี้คุณยายกำลัง เพ่งเล็งนะฮะไม่ต้องรอฝันนะเนาะยาย
ฝันแล้วได้แล้ว
เออได้แล้วยายว่าไม่ต้องรอฝันนะเมื่อกี้บอกผมว่าจะรอฝัน แต่ตอนนี้ยายเห็นแล้วเป็นเลขอะไรยาย
เลขห้าเลขเก้าเลยเลขห้า
เลขเก้าหรือเลขห้า
แต่อาเป็ดเป็ดแล้วเนาะ
อืมก็ สรุป
สรุปยังไม่ได้เพราะไม่แน่นอน
แล้วก็โดนน้ำซัดนะครับโดนน้ำซัดมา แล้วก็เสียเสียชีวิตพร้อมกันกับไห
พร้อมกับไฮ
พร้อมกับไหนะครับก็เป็นโครงกระดูกที่เห็นก็อาจจะไม่ได้อยู่ในไหก็ได้นะครับอาจจะเป็นโครงกระดูกที่อยู่นอกไหนะครับเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่นิมิตนะครับแต่จุดเนี้ยเห็นไหก่อนจุดนั้นแต่จุดนั้นคือได้เอาหมอหมอมาหมอครูมาดูมาทรงแล้วนะครับแต่จุดเนี้ยยังไม่ได้เอามาแต่ยังมี
จ้ะจ้ะ เอา
ยายยายยายโน่อะไรยาย มันเป็นอะไรตัวนั้นอ๋อได้เลข
ก็เด้ง เด้ง
ผมเห็นเป็นเลขแน่เนี่ย
นี่นะเห็นเลขอะไร
เห็นเลขอะไรครับ
โน
นี่
ฮะจะทำเห็นเป็นเลขยายไปเห็นโบ
เป็นเลขแปดไหมเนี่ย
โบรู้
เลขอะไรครับ
ยายจะดูยังไงได้เลขยังไงเนาะ
ยายยังไม่รู้เดี๋ยวขอให้ไปบอกในฝัน
อ๋อยายจะให้ไปขอในบอกในฝัน
ยาย บอกในฝัน
จ้ะ
ยายจะลูบๆคลำคลำ
จ้ะให้
ยายคนนี้แกบอกว่าจะ ไปบอกในฝัน
ให้แกไปบอกในฝัน
ฝันวันนี้หรือวันพรุ่งนี้ครับยาย
วันคืนนี้แหละ
อ๋อฝันคืนนี้แล้วทำยังไงผมจะรู้ว่าเลขอะไรคุณยาย
ยายจะลงวันพรุ่งนี้วันนี้แหละ อีจะไปยากอะไร
ก็ไปตามหาที่บ้านยาย
ไปตามหาที่บ้านเลยเนาะ
ยายบ้านไหน
บ้านยางแหละ
บ้านยาง
จ้ะ
อ๋อบ้านยาง
อื ม
เสาะเยียง
สระเอียงกุบรัว
อ่า ขกรัว
อันนี้
โดยสันนิษฐานมาแล้ว
มันมันเป็นไหหรือเป็นโอ่ง
เป็นโอ่งนะมั้ง
มันมันก็เหมือนแจกันนะมันเหมือนมันไห
ถ้าให้
ไหโบราณเนี่ย
แจกันนะ
สมัยแต่ก่อนเนาะ
แบบ
อ่า
มันมันจะมีอยู่สามชั้นถ้าผมจำไม่ผิด
มีปากมีปากปากบานนะ
ปากบาท
ที่นี่เขาน่าจะมี
เอาคนนี้เราก็โดนไปเออที่ผมได้ปากโดนลุ้น
เอา
โอ้เออเออเออมีเองนี่หัวเข่าเวียนแน่นอนนี่
เออเนาะ
เป็นโครงกระดูกบ่ยาย
เออกระดูกแน่นอน
โอ้เป็นกระดูกคนเลยเนาะ
นี่มือ เนี่ยบอลจะกวงเวียน
บอลจะกวงก็คือหัว
หัวเข่า
นอน
เข่านะฮะ
หัวเข่าเนาะ
จ้ะ
ตรงโซนหัว
เลยมาดู
เอาเดี๋ยวยายจะดู
มาดูก็เห็นจริงๆเลยนี่
เห็นจริงๆ
อืมเห็นไหจริงๆเลยเห็นโครงกระดูกด้วยนู่น
หน้าโพรงกระดูกโอ้โน
เอา
มันสองสามนี่เนาะมันสองชั้น
โอ้นั่นโพรงกระดูกนะครับผมเห็นกระดูกแล้วครับ
เนาะ
ดูเนาะยาย
ยังเลยจ้ะ
ยายยายจะขอหวยป่ะยาย
ยายก็เอาทุกอย่างเลย
ยายเอาทุกอย่าง
อยากดูด้วยนี่เพิ่งมาดูกับเขารอบนี้แหละ
อ๋อยายอยู่บ้านไหนนี่
ยายอยู่บ้านแถวนู้น
นี่ครับคือไหตรงนี้มีกระดูกนะฮะอยู่ คาดการณ์ว่าน่าจะมีการ สมัยแต่ก่อน
ไม่โกนเลย
สมัยแต่ก่อน
ทำไมแต่ก่อนเนี่ย
สภาพให้รู้ว่าสภาพ
ก็จะมี กระดูก
อืม
นะครับอยู่ข้างในก็จะมี ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นท่อนแขน
ท่อนแขนท่อนขาเนี่ยท่อนแขนท่อนขาเนี่ย
แข้ง แข้งเขาเรียกว่าแข้ง
แข้ง
เนาะหน้าแข้ง
แข้งหน้าแข้งยาว
อืม